สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลุงสายเปย์ได้เงินคืนแล้วลั่นสาวๆโทรหาเพียบจากกรณีวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่กองบังคับการตำรวจปราบปรามหรือบกป.ถนนพหลโยธินภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการห้ากองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนหนึ่งกองบังคับการสืบสวนภาคสองทำการจับกุมนางสาวชนกนันท์สงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดบุรีรัมย์ที่ สองห้าสองทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกล่าวหาว่านำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนและฉ้อโกงโดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าโรงแรมในเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เสียหายได้รู้จักกับผู้ต้องหาผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยผู้ต้องหาได้ใช้รูปของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตนเองอ้างตนชื่อว่านางสาวนัดดาโดยในระหว่างที่ติดต่อพูดคุยกันในช่วงแรกผู้เสียหายได้โอนเงินตามที่ผู้ต้องหาร้องขอเนื่องจากผู้ต้องหาอ้างว่ามารดาเดือดร้อนต้องการใช้เงินผู้เสียหายจึงได้โอนเงินผ่านเข้าบัญชีธนาคารจำนวนหลายครั้งรวมเป็นเงินประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทล่าสุดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนรศักดิ์สงวนนามสกุลหรือลุงเจ๊กถูกผู้ต้องหาหลังจากตนเป็นข่าวออกไปมีหญิงสาวโทรศัพท์มาหาตนเพียบเพื่อมาขอร่วมเป็นคู่ชีวิตอีกเป็นจำนวนมากแต่ตอนนี้กลับรู้สึกปลงเพราะคิดว่าน่าจะเสียมากกว่าได้ประกอบกับอายุมากแล้วก็ไม่อยากถูกหลอกอีกสำหรับในส่วนของคดีกับผู้ต้องหาสาวลุงเจ๊กกล่าวว่าทางฝ่ายหญิงยอมคืนเงินแล้ว สองล้านแปดแสน บาทยังเหลือจากการขายที่ดิน เจ็ดล้านห้าแสน บาทตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่ส่วนเรื่องการขายที่นั้นที่จริงๆราคาจริงๆเกือบยี่สิบล้านแต่กลับขายไปแค่ เจ็ดล้านห้าแสน คาดว่าผู้ต้องหาน่าจะร่วมกับคนซื้อที่ดินที่อยากได้ที่ดินแปลงนี้ด้วยเพราะอีกฝ่ายก็อยากได้เงินอีกฝ่ายก็อยากได้ที่เลยร่วมมือกันทั้งนี้ตนยอมรับว่าที่ผ่านมาเจ็บกับผู้หญิงมามากเพราะไม่เคยเห็นใครจริงใจกับตนเองแม้แต่คนเดียวมีแต่หลอกเอาเงินแล้วหนีไปทั้งที่ก็ไม่ได้รุนลามให้เกียรติหญิงสาวทุกคนมาโดยตลอดไม่เคยแม้แต่จับมือถือแขนแม้แต่น้อยแต่ผู้ต้องหารายนี้มาเหนือเมฆเอาโทรศัพท์มือถือตนไปกดโอนเงินเองเลยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ